หงุดหงิดแล้วนะ <laughs> ชีวิตหนูเจอเซอร์ไพรส์เนี่ยน้อยมากๆเลยครับ ดูซิว่าพี่เพราะว่าบางครั้งอะหนูก็จะเป็นคนที่ เหมือนรู้อะ ขอบคุณนะคะ <laughs> มีอย่างงี้ด้วย ถ้าบอกจะไม่เจอจัง เออปะ งั้นหนูไม่ถามก็ได้ เดี๋ยวความซวยจะไปอยู่ที่ร้าน อือ รักเกี่ยว สภาพ แต่ภาพแก้วนี่คือแบบว่า เดี๋ยวค่อยล้างแล้วกันนะ ไปสั่งแฟดินได้พอ ไปสั่งแฟดินเดินดีฟอ ดูแลว่าจะกินอะไร กินไก่ป๊อก กินไก่ป๊อก วันนี้ไปงานครับ วันนี้ไปงานครับ สวัสดีพี่แอปเปิลนะครับ ใช่ใช่แล้วครับพี่อยู่ มีแต่คนแบบว่ามีของใหม่ๆกินแต่ป๊อกก็ได้ เดี๋ยวขอเปลี่ยนเอฟเฟกต์แป๊บนึงขอเปลี่ยนเอฟเฟกต์เป็นหน้าสวยๆหน่อยใช้ฟิลเตอร์ดีๆหน่อย โอ้เยอะมากเลยครับ <laughs> ขอบคุณค่ะติดตามโอ้ โอเคพี่แคทสวัสดีค่ะพี่แคทช่วยน้องตุงด้วยได้ไหมตอนนี้น้องมีแค่สองแดงอยู่เลย พี่แอปเปิลครับ พี่แอปเปิลช่วยน้องสักแดงได้ไหม ตอนนี้น้องมีอยู่แค่สองแดงเองอะ <laughs> คาปูชิโน่ปั่นเพิ่มหวานค่ะแล้วก็ coffee sugar หนึ่งชิ้น ครับ
2 รายการ115 บาทค่ะ ราคา120 บาท
จริงเหรอมีค่ะ โย พี่หนูถ้าหนูกินกาแฟหนูต้องเพิ่มหวานเพราะว่าหนูเป็นคนกินกาแฟไม่เก่ง หนูกินกาแฟขมไม่เป็น หนูกินกาแฟไม่เก่งอะ แต่ว่าอยากลองกินไปเรื่อยๆนะเพราะว่าเขาบอกว่าถ้าเป็นกาแฟใช่ไหมแล้วเรากินกาแฟดำได้อะไรอย่างเงี้ย พวกอเมริกาโน่พวกกาแฟดำอ่ะมันจะดี มันจะช่วยหลายๆอย่างแต่ว่าหนูกินไม่เป็น เพิ่งเข้าวงการเพิ่งเข้าวงการ เพิ่งเข้าวงการค่ะ เป็นคนกินหวานอ่ะเป็นคนกินรสชาติหวานทำกับข้าวก็หวาน ก็คือทำกับข้าวก็คือใส่น้ำตาลฉ่ำ แต่เป็นคนไม่กินของหวาน